สวัสดีค่ะ เราจะมา พบกับน้องมาย Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตุ๊กตากันค่ะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือตุ๊กตาของเรานะคะ นี่คือตุ๊กตาของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู นี่ค่ะ ว่าหนูมีตุ๊กตากี่ตัว เอ้ยอันนี้ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สามอันนี้ตัวที่หก อันนี้ตัวที่แปด อันนี้ตัวที่หกตัวที่เก้า อันนี้ตัวที่แปด มีแค่นี้เลยนี่คือตุ๊กตาทั้งหมดของเรานะคะ ถ้าบอก จะให้รีวิวอะไรก็บอกนะคะเพื่อนๆสวัสดีนี้ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย